เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยใส่กันเลยนะคะ ให้แตก ยอดออกดอก เยอะๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ชวนชมแม่ปาน ออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่เขาก็โรยไปแล้วนะคะ เหลือไม่กี่ดอกเองค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพาทำปุ๋ยนะคะ ทำปุ๋ยใส่ให้เขา แตกยอดออกดอกเยอะๆนะคะ ให้เราได้ชม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ แม่ปานก็พรวนดินแล้วนะคะ พรวนดินให้เขาก่อนนะคะ ถึงเราไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเขา เห็นไหมคะ ดอกเขาเริ่มจะโรยแล้ว เริ่มช้ำแล้วค่ะ แต่ตัวนี้กำลังจะบาน บานได้ไม่เยอะค่ะ เขาเป็น ชวนชม ดอกซ้อนนะคะ ต้องโดนแดดนะคะ เขาถึงจะบานออกเยอะ ชวนชมสี่ห้าปีได้แล้วมั้ง แต่แม่ปานเขาก็ตัดออกนะคะ แม่ปานก็ตัดแต่งกิ่งเขาให้เขาสั้น และเขาก็ แทงยอดออกมาใหม่นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่ดอกเยอะมากเลยค่ะ ดอกเยอะมากเลย เป็นช่อเป็นช่ออยู่นะคะ ชวนชมเขาชอบแดดนะคะ อย่าอย่าเอาไว้ในร่มนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ออกดอกให้เราชม นี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้แม่ปานก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ สามลิตร ก็ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นเชื้อรานะคะ แต่อย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวโคนเขาจะเน่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ สองฝานะคะ ใส่เลยสองฝา แล้วเราก็คนนะคะ ฮอร์โมนไข่ก็ทำให้เขาออกดอกนะคะ ออกดอกแตกยอดนะคะ แม่ปานก็ใส่ฮอร์โมนไข่ ทุกๆเจ็ดวันนะคะแม่ปานจะเอามาใส่แล้วก็ฉีดฮอร์โมนไข่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลดกันเลยนะคะ ลดเลย ลดตรงโคนนะคะ เวลาเราลดน้ำสองสามวันลดครั้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะรากเน่านะคะ ลดเลยค่ะ ต้นนี้ก็ลดได้นะคะ ดอกยังสวยเลยค่ะ สีแดงนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ แม่ปานจะเอาออกมาวางไว้แดดทุกต้นเลยนะคะ จะไม่แม่ เห็นไหมคะคุณผู้ชม สวยมากเลยค่ะ อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้สีกำมะหยี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าเจอแดดจะจัดเขาจะบานออกให้เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ